今天要炒什么面呢？
福建米粉面。
福建米粉面 ภาษาไทยก็คือ ผัดหมี่ หมี่ฮกเกี้ยน หมี่เหลืองกับเส้น หมี่เส้นเล็กกับเส้นหมี่เส้นเล็กสีขาวอะ คนภาษาจีนเขาบอกผัดหมี่ฮกเกี้ยน ฮกเกี้ยนหมี่ ฮกเกี้ยนเหมี่ยน พูดก็ไม่ค่อยเป็น พูดภาษาจีนก็ไม่ค่อยเป็น ก็อยากจะมาแปลเป็นไทยหื้อฟังนะเจ้า ฮกเกี้ยนเหมี่ยน เดี๋ยวเฮาผ่อติดต๋ามชมกั๋นนะคะ ว่าจะออกมาเป๋นรูปแบบใดนะเจ้า ใส่หอมขาว หอมแดงลงไปผัดก่อนนะเจ้า สูตรใครก็สูตรใครอี้หว่า ถ้าใส่หอมแดงตวยมันจะหอมเจ้า คนจีนเขาชอบ เวลาผัดผักหรือผัดอะหยังก็ต๋าม แล้วใส่หอมแดงแล้วจะหอมอะ เวลาทำน้ำมันกระเทียมเจียวนี่ก็คือใส่ เอาหอมแดงเจียวจะหอมขนาดเจ้า กะหล่ำปี ใส่หมูลงไปทีหลังนะเจ้า แต่ถ้าเป๋นคนไทยเฮา เฮาจะผัดหมูหื้อสุกก่อนนะเจ้า อันนี้สูตรใครก็สูตรใครเนี่ย เขาชอบทำแบบนี้อะไร แล้วแต่เขา เฮาก็เอามาถ่าย แอบถ่ายหื้อได้รับชมกั๋นเจ้า เปิดกระทะหื้อฮ้อนจ๋นไฟไหม้แล้วมันจะหอมกลิ่นกระทะเจ้า หอมกลิ่นกระทะไหม้ค่ะ หอมมาก เติมน้ำมันนิดหน่อยเจ้า นี่เป๋นสูตรเฉพาะของใผของมันนะเจ้า นี่คนจีนเขาจะชอบผัดแบบไหม้ๆ แบบนี้นะเจ้า เติมน้ำ เดือดแล้วเจ้า ปุดๆๆ แล้ว
水滚了就放那个米粉下去咯。
น้ำเดือดแล้ว ใส่หมี่เหลืองกับเส้นหมี่หุ้นลงไปเจ้า จะมาแปลจีนเป๋นไทยหื้อฟังตวยนะเจ้า 还要放什么？
还要放味道啊。调料调味就可以了。
อ๋อ 还要放什么 ก็คือเดี๋ยวจะใส่อะไรอีก เขาบอกว่า放味道 放味道ก็คือใส่พวกซอสซีอิ๊ว เกลืออะไรพวกเนี้ย 味道เขาเรียก คนจีนเขาเรียก味道 放味道
加一点盐下去。
ใส่เกลือนิดหน่อย
加这样子的盐哦。
โอเค นิดหน่อย เขาบอกใส่เกลือนิดหน่อยลงไป 还有
胡椒粉。
พริกไทยดำ 胡椒粉 พริกไทย พริกไทยป่น ไม่ใช่พริกไทยดำเจ้า พริกไทยป่น 胡椒粉 ภาษาจีนคือ 胡椒粉 พริกไทยป่นเจ้า 还有
放一点点鸡粉哦。
อ๋อ ผงปรุงรสเจ้า เขาฮ้องจีเฟินน่ะ ผงปรุงรสไก่บ้านเฮาอะเจ้า ในภาษาจีนเขาเรียกจีเฟินนี่หว่า ซีอิ๊ว ซีอิ๊วขาวเจ้า 酱油 ซีอิ๊วขาว 还有什么？
最后放那个黑酱油。
สุดท้ายใส่ซีอิ๊วดำ 最后放黑酱油 ก็คือ สุดท้ายใส่ซีอิ๊วดำ
这个蚝油。
อ๋อ ไอ้นี่น้ำมันเห็ดหอม ซอสเห็ดหอมเจ้า ซอสเห็ดหอม 蚝油 บ่ใจ้ 不是蚝油，那个冬菇哦。
冬菇蚝啊。
冬菇蚝油
黑酱油放多一点。
อันนี้พริก ไอ้ซีอิ๊วดำ放เยอะๆ ว่า 黑酱油放多一点 ซีอิ๊วดำ放ใส่เยอะๆ จะแม่แปลจีนเป๋นไทยก็จะว่าอู้จีนตวยหันละฮะ ผสมจีนผสมไทยหันละฮะ ขอโต้ษตวยนะเจ้า อู้ก็บ่ค่อยเก่งหรอก อู้จีน แต่อยากจะแปลหื้อเป๋นภาษาไทยหื้อได้ฮับฟังกั๋นเจ้า โอ้ ออกมาดำขนาดเจ้า ฮกเกี้ยนเหมี่ยนนะเจ้า ภาษาจีนฮ้องฮกเกี้ยนเหมี่ยน ลูกสาวบ่กิ๋นเจ้า ดำๆ อี้ ถ้าป้อเขาผัดดำๆ เขาบ่กิ๋น 黑面不要吃 เขาพูดแบบนี้ 黑面不要吃 หมี่ดำบ่กิ๋นเนี่ย หมี่ดำฉันไม่กิน
焖一焖它，给它干水。
อ๋อ 焖一焖 ปิดไว้สัก 2-3 นาที ให้น้ำแห้งนิดหน่อย เขาบอก 焖焖一下子2-3分钟 ก็คือ ปิดไว้สัก 2-3 นาที หื้อน้ำแห้งเจ้า นี่เจ้า น้ำเริ่มแห้งแล้วเจ้า ออกมาหน้าต๋าน่ากิ๋นน่าทานมากเจ้า
这个福建米粉，
ฮะ
这个福建面是比较湿一点。
อ๋อ
要可以不要加更多水就干咯。
อ๋อ
还是要炒久一点的，会干一点啊。
บอกว่าหมี่นี้ไม่ต้องทำให้น้ำแห้งเยอะเกินไป หรือน้ำเยอะเกินไป ให้พอดีพอดี ขลุกขลิก บ้านเฮาฮ้องขลุกขลิก สุดท้าย
麻油，搞定。
เขาบอกว่าสุดท้ายใส่น้ำมันงา 最后放好麻油 麻油ก็คือน้ำมันงาเจ้า 麻油
给它香了。
อ๋อ ให้หอม เขาบอก ใส่แล้วให้หอม หอมน้ำมันงา เนี่ย เสร็จแล้วค่ะ 收工 เขาบอก 收工 收工คือเสร็จงาน เสร็จแล้ว เดี๋ยวเฮามาดูต๋อนตี้ ต๋อนจะรับประทานกั๋นนะเจ้า ว่าจะหน้าต๋าจะออกมาเป๋นแบบใดเจ้า น่ากิ๋นขนาดไหนเจ้า เจ้า หน้าต๋าจะเป๋นแบบนี้เจ้า ถ้วยใหญ่ๆ เลย เขากิ๋นคนเดียวเจ้า แฟนกิ๋นคนเดียว ลูกสาวบ่กิ๋น ลูกสาวบ่ชอบกิ๋นสีดำ หื้อหมี่สีดำอะ นี่เจ้า หน้าต๋าออกมาเป๋นแบบนี้เจ้า ถ้วยใหญ่ๆ เลยเจ้า กิ๋นคนเดียวต๋อนเจ๊าเจ้า โอเคนะเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะเจ้า ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า 再见 再见ก็คือลาก่อน ค่อยพบกั๋นใหม่เจ้า